สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเข้าหัว RJ45 ตัวผู้แบบ A กับผม นาย Aiyaphat Pasuchisakul
กับผมนายรุ่งเพชรเกตเรือง
เป็นนักศึกษาระดับชั้นปวส 2 สาขาวิชาโทรคมนาคม วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามเราไปเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับ
อุปกรณ์ที่ต้องจัดเตรียม 1. คีมย้ำหัวแลน 2. เครื่องมือทดสอบคู่สาย 3. สาย UTP 4. คีมตัด 5. หัว RJ45 Classic 6. Pre-insert bar มาเริ่มต้นที่ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้ปอกสาย UTP ระยะการปอก 1 นิ้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้ตัดพลาสติกออกนะครับ เพื่อง่ายต่อการเรียงแถบสี ต่อมาในขั้นตอนที่ 3 ให้เริ่มทำการเรียงแถบสี โดยการเรียงแถบสีนี้จะใช้เป็นมาตรฐาน A นะครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ให้ตัดสาย UTP ที่ทำการเรียงไว้นะครับ โดยตัดเฉียง 45 องศา ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ให้ใส่ Pre-insert bar ลงไปได้เลยนะครับ เมื่อใส่ Pre-insert bar ลงไปแล้ว ขั้นตอนที่ 6 ก็ใส่หัว RJ45 Classic ลงไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ หลังจากใส่หัว RJ45 Classic ลงไป ให้ย้ำหัว RJ45 ที่ช่องคำว่า P8 นะครับ ขออนุญาตเร่งสปีดวิดีโอนะครับ เพื่อที่วิดีโอจะไม่ยาวจนเกินไปนะครับ